กำเนิดใหม่แห่งกระบะประหยัดน้ำมันสายพันธุ์แชมป์ ขีดสุดของการออกแบบ ใหม่หมดจดรอบคัน เข้มทุกองศาหรูหราเหนือระดับ ใหม่ Hilux Vigo Champ อีกขั้นของความสมบูรณ์แบบระดับโลก กับเทคโนโลยีประหยัดน้ำมันอัจฉริยะ ระบบ Diamond Tech แห่ง Common Rail พร้อมช่วงล่างใหม่ทรงตัวเยี่ยม ขับขี่นุ่มนวลเหนือระดับ ใหม่ Hilux Vigo Champ กระบะประหยัดน้ำมันคุณภาพระดับโลก ขีดสุดแห่งเทคโนโลยีจาก Hilux Vigo Champ ล่าสุดแห่งความประหยัดอัจฉริยะ ให้น้ำมันทุกหยดอัดฉีดหมดจดทุกอณู ใหม่ระบบ Diamond Tech แห่ง Common Rail เอกสิทธิ์เฉพาะ Toyota ประหยัดอัจฉริยะ แกร่ง แรง คุ้ม ใหม่ Hilux Vigo Champ กระบะประหยัดน้ำมันคุณภาพระดับโลก